รายการเป็นเหตุเป็นผลใน EP นี้ ทั้งสองพิธีกรหนุ่มจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับกลุ่มเยาวชน ในชุมชนบางบัวร่วมใจพัฒนาเชิงสะพานไม้2ไปดูกันสิว่าน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้จะให้ความร่วมมือกับโครงการของทางมหาลัยราชภัฏพระนครกันได้ดีขนาดไหน เชิญรับชมได้เลยครับ
อะไรกันเนี่ยฮะงงละ
วันนี้เราอยู่
ตรงนี้เขาเรียกว่าชุมชนริมคลองลาดพร้าวแต่จุดที่เราอยู่เนี่ยนะครับเป็นชุมชนริมคลองอะไรนะ
บางบัว
บางบัว แล้วก็
พอมาตรงนี้ปุ๊บกลายเป็นบางบัว
ใช่ไอ้บ้านมันสวยนะผมว่า
ปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นเรียบระเบียบเรียบร้อยหมดเลย
ใช่
ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ชวนผมมาทำอะไรเนี่ย
วันนี้เรามาสัญจรอีกผมได้เข้ามาทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่ได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเนี่ยนะครับเยาวชนที่เนี่ย
งง เออ
เขารวมตัวกันได้ดี
เออ
นะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดี๋ยวเราไปดูนะพี่ประธานชุมชนที่นี่เข้มแข็งนะครับ
โครงการที่มหาลัยเนี่ยเข้ามาสนับสนุน
ครับ
เขาเนี่ยทำกันไปถึงไหนแล้วก็ผลงานเขาเป็นยังไง
ใช่ ถูกต้องเลย
โอเคงั้น
นะและเดี๋ยวเราไปกัน
ต้องอาจารย์เชิญไปเลย
ไปเลยไปเลยนี่นะ
ไป
เนี่ยบริบทในการอยู่ที่นี่เขาก็มีหลายๆอย่างนะครับ
ช่วงเย็นหน่อยก็อากาศก็ดีนะ
อากาศดี แต่ชุมชนนี้เรียบร้อยนะผมชวนคุณมาลำบากวะเนี่ย <laughs> ฮะ
ชินแล้วอาจารย์
ชินแล้วนะครับนะ เอ้าเจอพี่ประธานพอดีเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี พี่ประธาน
สวัสดีค่ะยินดียินดีค่ะ
ไอ้วันนี้ผมมาที่ไหนครับพี่
วันนี้นะคะ อาจารย์มาที่นี่ค่ะ
ชุมชน
ชุมชนบางบัวร่วมใจพัฒนาเชิงสะพานไม้สองเขตหลักสี่ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมกับอาจารย์วรวิทย์เนี่ยจะมาติดตามเรื่องโครงการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเนี่ยสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการทำกิจกรรมของเด็กๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะดีค่ะดี
ครับผม
ยินดีค่ะที่นี่มันจะมีเด็กๆอ่ะเขาจะรวมตัวกันค้าขาย
ครับผม
ออนไลน์
งั้นเดี๋ยวอาจารย์ไปนั่งคุย
ขาย โอ้
ครับ
ข้างบนดีไหม
ดีดี
ได้ค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างบนดีกว่า
ครับ
ครับผม
เนาะนี่
ครับ
วันนี้เรามาพบกับพี่ประธานแล้วนะ
ครับ ครับผมอาจารย์ทวนโครงการของอาจารย์ทีมอาจารย์มาทำอะไรเนี่ย
โอ้ เลย
โครงการอาจารย์ยาวมากเลยนะ
ครับผมโครงการที่ผมได้รับ มอบหมายมาเนี่ยนะครับนะ
อ่า ครับครับ
การเสริมความสามารถผู้นำเยาวชนต้นแบบเพื่อถ่ายทอดความรู้การเป็นผู้ประกอบการ
อื
ภายในกลุ่มเด็กและเยาวชนชุมชนบางบัวร่วมใจพัฒนาเชิงสะพานไม้สองก็คือที่นี่นี่เอง
ม สรุปง่ายๆว่าเราอะอยากจะช่วยผลักดัน โครงการการเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่เยาว์วัย
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
ทำไมถึงตั้งแต่วัยเด็กและเยาวชนนะเพราะที่นี่
อืมอืม ครับ
มีจุดเด่น
อืมอืม
ถ้างั้นเราต้องถามพี่ประธาน
ครับผมอ่าฮะ
ครับไหนช่วยแนะนำหน่อยว่าชุมชนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่า
ชุมชนนี้จุดเด่นของเราก็คือเรื่องเยาวชน
ครับ
ใช่ค่ะคือน้องๆก็ จะรวมตัวจัดกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมที่นี่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านสุขภาพ
อืมอืม อืม
กิจกรรมด้านรณรงค์ยาเสพติด
อืมอืม
กิจกรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะที่ดีก็คือเป็นกิจกรรมของอาจารย์นี่แหละค่ะที่มาหนุนเสริมให้เป็นกิจกรรมอาชีพนี้ค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
พี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับโครงการนี้
อืมสำหรับตัวพี่นะคะ มีความคิดเห็นว่ามันเป็นโครงการที่ดีนะคะมันดีอย่างไรหนึ่งมันดีเด็กได้เรียนรู้เรื่องการค้าขายเรื่องหารายได้เรื่องหาเงินสร้างงานสร้างคนสร้างรายได้
เขาได้ฝึกปฏิบัติอะไรกันบ้างครับพี่ที่ผ่านมา
มัน ฝึกค่ะเด็กๆนะคะเริ่มแรกนี้จะเริ่มฝึกเรื่องขายของขายน้ำแข็งใสแล้วก็ขยับขยายเข้ามาที่อาจารย์มาหนุนเสริมได้ต่อยอดมาอีก
ปัจจุบันนี่มีขายอะไรเห็นโปรเจกต์ใหญ่ขึ้น
ปัจจุบันนี้น้องๆก็รวมตัวกันก็คือขายไข่ไก่ในชุมชนนี่แหละก็คือเหมือนกับรับมาขายไป
ครับ
ใช่ค่ะในคนในชุมชนก็ไม่ต้องเดิน
ครับ
ค่ะก็คือรอรับของได้เลย
อำนวยความสะดวก
ใช่อำนวยความสะดวกให้กับ
ครับ
คุณลุงคุณป้าไม่ต้องเดินไปซื้อไข่ข้างนอกสมาชิกในชุมชนนี้ก็ชอบแล้วก็สร้างรายได้ให้เด็กด้วยใช่
อืม
โครงการเราเนี่ยมาเริ่มในช่วงที่เขาปิดเทอม
ใช่
เป็นการใช้เวลาว่างของเด็กๆน้องๆที่ปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ได้เรียนรู้
ได้เรียนรู้
แล้วก็มีรายได้
แล้วก็มีรายได้ด้วย
ใช่
ครับ
ใช่
ครับผมอะไรที่สิ่งที่พี่คิดว่า ได้ประโยชน์มากที่สุดสำหรับโปรเจกต์นี้
สิ่งที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ พี่คิดว่าก็คือตัวเยาวชนเองแหละใช่หนึ่งน้องได้ประโยชน์เรื่องได้เรียนรู้จากคนที่ไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยในการขายก็ได้มาเรียนรู้เรื่องการขายนี่คือได้ประโยชน์สองจากน้องๆที่ ไม่รู้จักบ้านใครเลยในชุมชนนี้บ้านเลขที่ไหนก็ไม่รู้จักคุณป้าคุณยายชื่ออะไรก็ไม่รู้จักพอมาโพสต์ขายไข่ได้รู้จักบ้านป้าคนนั้นคนนี้
อืมอืม
ครับ
เหมือนกับว่าน้องได้ข้อมูลในชุมชนไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ประโยชน์หลักๆก็คือน้องได้เรียนรู้ในเรื่องการ ทำบัญชี รายรับรายจ่าย
อืม
ใช่ถ้าว่าน้องมีการต่อยอดหรือทำไปก็คือเสริมทุนการศึกษาน้อง
โอเค ครับ
ได้เลยนี่คือประโยชน์ที่เห็น
สำหรับช่วงแรกผมว่า พี่ประธานให้แนวคิดดีๆนะ
โอ้ ครับผมช่วงต่อไป
ถามเด็ก
ใช่
เราต้องไปถามเขาว่า
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาโครงการนี้เขาทำมาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างระหว่างทำงาน
เราทำงานเป็นทีมอะไร
ๆครับ
แล้วอะไรเป็นอุปสรรคอะไรเป็นจุดที่ทำให้เขาผ่านอุปสรรคมาสู่ความสำเร็จอย่างน้อยๆเบื้องต้น
ใช่
ครับผมต้องไปถามพวกเขาวันนี้ก็ขอบคุณพี่เพียรก่อน
ครับผม ครับ
ครับผมงั้นครับ
โอเคขอบคุณครับ
ก็ยินดีค่ะยินดียินดีค่ะ
ขอบคุณครับผม
ครับวันนี้เราก็มาสถานที่สวยๆอีกแห่งหนึ่งนะของชุมชน
เปลี่ยนบรรยากาศอาจารย์เปลี่ยนบรรยากาศแต่เที่ยวนี้อาจารย์ตอนแรกมาที่นี่เนี่ยนะ
ครับผม ครับ
กับอาจารย์วรวิทย์เนี่ยก็มาแบบยังไม่รู้เรื่องมากเท่าไหร่ตอนนี้ก็เลยต้องขออนุญาตเป็นคนถาม คนที่เขาดำเนินกิจกรรมอะไรต่างๆมันเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับผมเริ่มกับคนติดผมเลยครับผม
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุชานันตาประกอบชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ
คนที่สองครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายอิทธิเดช รุ่งรัศมี ชื่อเล่นชื่อโอมครับ
ครับผม
น้องน้ำกับน้องโอม
น้องน้ำกับน้องโอมตอนนี้เนี่ย
สองคนนี้มีบทบาทสำคัญนะเป็นกลุ่มผู้เริ่มต้น
ขั้นต้นเนี่ยถามน้องน้ำก่อนว่ามันเป็นมายังไงอาจารย์วรวิทย์เนี่ยเข้ามาที่นี่เนี่ยเข้ามาบังคับ น้องๆให้ทำงานอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ
ค่ะก็เริ่มต้นนะคะจากปีที่แล้วนะคะปี 2566 ค่ะ
อืม
อาจารย์เนี่ยค่ะเขาก็เข้ามาแล้วก็ให้ทุนมาค่ะแล้วก็
ครับ
ตอนแรกพวกเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากการทำอะไรค่ะก็เลยช่วยกันคิดค่ะก็เลยได้ผลสรุปมาว่าเป็นน้ำแข็งใสกับขนมปังค่ะ
อืม ครับ อืมอืม
ทำไมถึงเลือกอันนี้ลูก
เออ
ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะแล้วก็ หน้าร้อนประเทศไทยก็คือร้อนมากค่ะก็เลยอยากกินอะไรที่มันเย็นค่ะแล้วก็ทำง่ายด้วย
อืม
แล้วตอนนั้นโอมมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ไหมครับ
มีครับ
ทำอะไรบ้างลูก
ก็ช่วยปั่นน้ำแข็งไสย่างขนมปังอะไรพวกนี้ครับ
อืมเราเจอปัญหาอะไรบ้างตอนนู้น
หลายอย่างครับ
เช่น
ขาดทุน
ขาดทุน
นี่คือเป็นเรื่องผมว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ประกอบการใหม่นะอาจารย์นะเออฮะ
<laughs> เรื่องปกติ ครับผม แล้วท้อไหม
ไม่ครับ ไม่ท้อ
ไม่ท้อครับผม
ไม่ท้อเงินหมดไหม
ไม่หมดค่ะเพราะว่า
ยังไม่หมด <laughs> แสดงว่ายังขาดทุน
ยังไม่หมด
ขาดทุนนิดหน่อย
ไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงจุดนะ แล้วมาเริ่มโครงการต่อมาเนี่ยเป็นยังไงครับผม
โครงการต่อมาก็เป็นของอาจารย์วรวิทย์ที่เข้ามาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ อาจารย์ก็ มาสอนค่ะเรื่องเกี่ยวกับการที่เป็นผู้ประกอบการค่ะว่าต้องใช้ยังไงต้องคิดยังไงต้องทำยังไงค่ะ
เรากังวลเรื่องอะไรบ้างวันนั้น
มีเรื่อง จะมีคนซื้อไหม
อืม อืมอืม
จะไปซื้อยังไงจะขายอะไร
จะขายอะไร
จะไป
ทุนใช่ค่ะ
ทุนก็ไม่มีเงินเลยสักบาทหนึ่ง
อืมอืมอืม
นะครับแล้วเราค่อยๆแก้ปัญหายังไง
เราก็เริ่มแก้จากระดมทุนกันก่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็มีทุนเสร็จแล้วเราก็คิดว่าเราจะทำอะไร
อืม อืมอืม
จนมีชื่ออะค่ะ
อืม
ว่าไม้สองส่งของถึงบ้านค่ะ
คือความหมายของไม่สองส่งของถึงบ้านเนี่ยมันเริ่มจากจะไปซื้อของมาให้เขา
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้พอเราทำไม่ได้แล้วไอ้เรื่องซื้อของ เพราะฉะนั้นจะขายอะไรก็ต้องให้ถึงเขา
ใช่
เพราะว่า concept มันคือส่งของถึงผู้ซื้อ
ใช่ค่ะ
อืมเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมันถึงมาขายไข่ได้
อืม
มันจะเกิดจากการที่ป้าเพียรค่ะ
อือฮึ
เขา
ป้าเพียรก็คือท่าน
เพียร
แนะนำมาว่า
ประธานชุมชน
อ่า
มันจะมีไข่อะค่ะที่เป็นรถไข่เขาจะเข้ามาส่งเป็นราคาส่งค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เป็นค่าส่งที่ฟรีค่ะไม่เสียค่าส่งก็เลยเราก็เลยคิดว่า
ครับผม
ไข่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเราใช้และก็กินทุกบ้านค่ะ
อือฮึอืม
ก็เลยเริ่มจุดประสงค์เป็นขายไข่ค่ะ
อืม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 เอาจริงๆอาจารย์เรื่องไข่นี่ไม่ว่าจะบ้านมีตังค์หรือไม่มีตังค์แค่ไหนมันก็ต้องมีนะใช่
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมไข่เนี่ยเออ
ครับ วันนั้นน่ะวันแรกที่ระดมความคิดกันเนี่ยนะ มีกี่คนน่ะ
เริ่มจากสาม
อือฮึ
เริ่มจาก 3คนแล้วก็ค่อยทยอยกันมาใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จนถึง7 คน
7 คน
พอ7คนปุ๊บเฮ้ยมันอยู่ในรูปของบริษัทพอดีเลยแล้วก็เลยค่อยๆคุยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นยังไงและกระบวนการในการตัดสินใจของเรานี่
มีความรับผิดชอบมีแบ่งหน้าที่มีอะไรยังไงหรือเปล่า
เราแบ่งการรับผิดชอบอะไรกันยังไงลูกใครได้เป็นประธาน
พี่น้ำครับ
พี่น้ำทำไมพี่น้ำถึงได้เป็นประธาน
ก็ทุกคนโหวตครับ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะโหวตให้พี่น้ำเป็นครับ
อืม
แสดงว่าเป็นกระบวนการการทำงานเป็นทีม
ใช่ครับ
เป็นทีมแล้วก็มีเขาเรียก
และ การมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมเป็นประชาธิปไตย
ใช่ครับ
แล้วตำแหน่งอื่นๆมีไหม
มีครับ
มีเลขา
ผู้ เลขาผู้แล้วก็
อืม
ผู้ดูแลเงิน
อืมอืมอืมผมอยากรู้ว่าวันแรก ที่เริ่มกิจกรรมเนี่ยวันที่เอาไข่มาลงแล้วขายมันมีปัญหาไหมหรือมันสนุกไหม
ผมเดานะผมเดาทุกคนพร้อมไม่น่ามีปัญหา
อ่ะ เอาเหรอ
เพราะว่าได้รับการเรียนรู้เป็นอย่างดี
เออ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 
มีครับมี
อ้าวเหรอ
ปัญหา
มี
หลายอย่างครับ
เป็นยังไงบ้าง
มีแรก
ก็พวกถุงที่ต้องมาห่อไข่อะไรแบบนี้ครับ
คือเราก็เข้าใจว่ามาถึงปุ๊บหิ้วถาดไข่ไปขายเลย
ขายได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเออ
เขาก็จะเอาถาดคืน
ใช่
อืม
ใช่ไหมแล้วไข่จะไปไหน
พอจะ อืม
ไข่
ใช่
อืม
แล้วเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มีปัญหาอะไรไหมลูก
อืม
ครั้งแรกมีปัญหาที่เป็นไข่แตกค่ะ
อืม
เราคิดว่าซื้อมา100ฟองยังไงขายได้100ฟองใช่ป่ะ
ขายหมด100 ฟองแต่
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่า
ปรากฏว่า
มันมีไข่แตก
เออ
ใช่
ไข่บางลูกก็จะติดกับแผงเอาออกไม่ได้ด้วย
ทะเลาะกันไหมลูกถามจริง
เออเออ
นิดหน่อยครับ
มีนิดนึง
เหรอ
มีนิด
อะไรคือข้อขัดใจ
อืม
ที่เกิดขึ้น
ก็เวลาไปส่งครับแบบ จะถือไข่คนละเท่าไหร่เท่าไหร่ไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบ่งกันไม่ลงตัว
ใช่
เพราะตอนนี้มันเพลินพอเจอเรื่องแตกมาปั๊บเนี่ยนะมันต้องระวังแล้วไง
เดี๋ยวโดนอีก
<laughs> ใครจะแบกความเสี่ยงเท่าไหร่
ใช่ใช่อันนี้เป็นปัญหาแล้ว
เมื่อกี้นี่ครั้งที่หนึ่ง
อืมครั้งที่สองมีการปรับปรุงพัฒนายังไงบ้างลูก
ครั้งที่สองมีถุงพร้อมกระดาษรองพร้อม
อืม อืม
เงินทอนพร้อม
เงินทอนพร้อม
แอป
แอปก็พร้อม
ลืมเหมือนเดิม
แอปลืมเหมือนเดิมโทรศัพท์เก็บไว้
อัพเหมือนเดิม เออ
นะครั้งที่สามเป็นยังไงบ้าง
ครั้งที่สามมีปัญหาที่ว่าได้ไข่มาค่ะ
อ่าฮะ
ออกไม่หมด
ออกไม่หมด
อืม
อันเนี้ย ขายไม่หมดมันเป็นเพราะอะไร
ไหนลองวิเคราะห์กันหน่อยดิเดี๋ยวพี่โอม
ลองคิด
ลองวิเคราะห์หน่อยว่า
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เพราะว่า คนก็อาจจะกินน้อยลงครับแบบสั่งในกลุ่มแล้วเขาไม่ค่อยอ่านไลน์กันช่วงเวลานะครับเพราะว่าตอนนั้นมาเย็นแล้วครับ เขาน่าจะไม่ค่อยว่างกัน
อาจจะเป็นเพราะราคาที่สูงขึ้น
อ๋อ
แล้ว
เออมันมีการปรับราคาไข่สูงขึ้นตามฤดูกาล
ใช่ เพราะว่าไข่ช่วงนั้นแพง
ปัญหาเท่าเดิมหรือลดลง
ลดลงค่ะ
ลดลงครับ
ลดลง
สังเกตไหมว่าพอเราทำกิจกรรมพอครั้งที่หนึ่งมีปัญหาครั้งที่สองมันก็จะ
เรียนรู้นะ
เรียนรู้
ครับ
อ่าฮะ
ถามนิดนึงเก็บสถิติว่ามีลูกค้าประจำไหม
มีค่ะ
ลูกค้าประจำประมาณกี่รายลูก
ประมาณ6ราย 6-7
ใช่
6 ราย
ราย ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย เกิดลูกค้าใหม่บ้างไหม
เกิดค่ะ
มีครับ
แสดงว่าแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันจะมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
เนี่ย
โอ้ยอันนี้ถือว่า โชคดีตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับเนี่ย
อืมอืม
ไอ้3ครั้งไปแล้วจะมีครั้งที่4 5 6 7ไหมเนี่ย
มีค่ะ
มีเออนี่น่าภูมิใจนะเนี่ย
ไม่เพราะแอบรู้มาว่าสามครั้งเนี่ยเขาก็ได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรแล้วนะอาจารย์นะ
เออใช่อันนี้คือสิ่งที่ดีนะกลุ่มผู้ก่อตั้งนี่จะเริ่มมีปันผลแล้ว นะครับถ้าผมถามตอนนี้นะสรุปเราเรียนรู้อะไรไปบ้างลูก
เรื่องการวางแผนครับทำงานเป็นทีม
อืม
แล้วก็ระบบครับ
แล้วพี่น้ำอ่ะ
มี คิดต้นทุนที่ได้รู้มากขึ้นค่ะว่าเราต้องทุนเท่านี้เพื่อที่จะได้กำไรออกมาค่ะ
ครับเอ๊ะวันนั้นเราคิดกันไงนะถ้าเผื่อเราจะทำให้ขายได้เพิ่มขึ้น
เราต้องซื้อไข่ที่เพิ่มขึ้นค่ะรับไข่มาเพิ่มขึ้นแล้วก็หาลูกค้าเพิ่มขึ้น
ใช่
เพื่อที่จะได้ไข่ราคาส่งที่ถูกลงค่ะ
โอ้ความคิดใช้ได้นะ
ครับ
ถ้าเผื่อซื้อเพิ่มขึ้นก็คือซื้อปริมาณ
ปริมาณมากขึ้น
ถ้าเผื่อเราจะไปเผยแพร่
ครับ
ให้กับเพื่อนๆให้กับชุมชนใกล้เคียงเนี่ยนะ
ครับ
ลูกคิดว่าจะสร้างแรงจูงใจยังไงบ้าง
อาจจะเป็น ชวนเขามาเริ่มทำค่ะ แบบว่า ทำให้เขารู้ว่าถ้าเราทำตรงเนี้ยเรามีผลตอบรับกลับมาแน่นอนไม่เสียเปล่า
อืม
เริ่มต้นด้วยกันเรียก learning by doing เนอะ
อืมอืมอืม
ทำไปด้วยกันสุดท้ายนะครับสิ่งที่ลูกคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวลูกเองมากที่สุดเลยนะสำหรับโครงการเนี้ยลูกคิดว่ามันคืออะไรครับ
ได้เรียนรู้ว่าการทำงานเป็นทีมต้องคิดก่อนทำ
ดีนะ
ประมาณ
นี่คือการวางแผนนะ
คือ
วางแผนชีวิต
คิดก็คือวางแผนแห
ใช่
ใช่
ละวางแผนที่จะทำอะไรทำ
ครับ และของลูกครับ
ก็ มีครับหลายอย่าง
เอาอีกอย่างเดียวพอลูก
ก็
<laughs>
ได้ผลตอบรับกลับมาครับพวกกำไร
ผลตอบรับเป็นเงิน
ครับ เป็นเงิน
ตอนแรกรู้ไหมว่ามันจะมีเงินเพิ่มขึ้นเนี่ย คาดว่าไม่คาด
ไม่ ใช่ครับ
และตอนนี้ งงๆใช่ป่ะ
คาดว่าเงินที่ลงทุนไปคงจะหายไปซะแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราได้คืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะโอเคสำหรับของน้องๆทั้งสองคนนะผมว่าได้สิ่งดีๆที่เขาเรียนรู้มานะครับนะเราก็แค่นี้ก่อนนะสำหรับน้องๆวันนี้เราได้มาเจอผู้ประกอบการรุ่นเยาว์เยาว์จริงๆนะครับรุ่นเล็กเลย
ครับ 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 ครับผม รุ่นยาว ลองแนะนำตัวเองหน่อยสิครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัฒนานามสกุลผลทองไทย ชื่อเล่นชื่อน้องมังกรครับ
น้องมังกร
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 12 ครับ
อายุ12ปี
12 ปี
12ปีนี่
เรียนชั้นอะไรเนี่ย
เรียนชั้นอะไรอยู่ลูก
เรียนชั้นป.6 ครับ
ป .6
ป .6 เอ๊ะที่อาจารย์มาร่วมกิจกรรมนี่น้องมังกรก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมตลอดเลย
ใช่ครับ
ไหนลองเล่าหน่อยสิลูกมาช่วยพี่ๆเขาทำอะไรบ้าง
มาช่วยที่ทำได้ครับ
เช่นอะไรบ้างลูก
เช่น เวลาขายไข่ผมจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ไป
เป็นพรีเซนเตอร์เลยนะ
ผู้ช่วยขายของ
ไหนลองบอกนี่สมมุติว่าอาจารย์เป็นผู้ซื้อ
เป็นผู้ซื้อ
ตอนที่ลูกไปส่งลูกทำไงบ้าง
นี่ครับ ขอบคุณที่อุดหนุนครับ และ อัดวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานให้ด้วยครับ
นี่ โอเคแล้วไข่ตอนนู้นเท่าไหร่อ่ะ
แพ็คหนึ่ง135 บาทครับ
135 บาทมีกี่ฟองลูก
มี30 ฟองครับ
แล้วอาจารย์ได้ข่าวว่ามีคนทำแตกด้วยใช่ไหม
เลยครับ
<laughs> ใครทำแตกครับ
ผมครับ
ผมครับ <laughs> แล้ว
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นเออ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ตอนนั้นขึ้นรถแล้วคือผมส่วนสูงก็คือ
ส่วนสูงไม่ถึง
ใช่ครับ
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปใช่ปะ
ใช่ครับเลยก็ต้องกระโดดขึ้นไป
อ๋อ
ก็เลยมันก็แบบไข่แตกครับ
เออ
อะไรที่ลูกคิดว่าได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้มากที่สุดเลย
อืม
ก็คือมีความกล้าแสดงออก
อืม
ดีมากเลย
ครับผมครับ
นะไอ้วันนั้นมีการร่วมทุนด้วยป่ะ
เอา
ใช่ครับ
ร่วมทุนด้วย
อาจารย์หนึ่งในผู้ร่วมทุนนะคนนี้
หนึ่งโอ้โห รู้ไหมว่าวันนี้เรามีกำไรแล้ว
ทราบครับ
<laughs> ต้องคืนทุนไหม คืน
คืนทุนถ้าเผื่อมีกำไรนะก็คือเงินที่มันเกินกว่าเงินลงทุนเนี่ยนะลูกจะเอาเงินไปทำอะไร
เอาไปต่อยอดต่อครับ
โอ้โหเป็นความคิดที่ดีนะครับอันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างนะของ
ครับผม
เยาวชนรุ่นเล็กเลยนะในชุมชนนะครับ
บทสรุปสุดท้ายเนี่ยต้องมาถามความคิดเห็นคนนี้อาจารย์
อืม
บุคคล
บุคคลคนนี้
สำคัญ
สำคัญไหมสำคัญเดี๋ยวต้องคุยกับเขาก่อน
ครับผม
ขอแนะนำตัวเองก่อนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตนากรตามประกอบนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ
น้องแพทชื่อน้อง
แพทเนี่ยถ้าพูดถึงนวนิยายก็เป็นตัวละครหนึ่งที่สำคัญเริ่มต้นจากตอนแรกเหมือนกันเหมือนทุกๆคนนั่นแหละนะ
ใช่
อืมใช่ใช่
เพียงแต่ว่าเป็นตัวละครที่ทำหลายบทบาท
ใช่ค่ะ
ครับ
ทำหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยในกิจกรรม
ใช่
ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นแพทได้อะไรบ้าง
อย่างแรกนะคะก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ค่ะ เกี่ยวกับ
อืม
ข้อผิดพลาด
อือหือ
ในการทำงานและก็การวางแผนค่ะ จะขายยังไงให้คนสนใจเยอะ แล้วก็
อืม
ให้คนมาซื้อของของเราเยอะค่ะ แล้วก็ได้วิธีการคิดเกี่ยวกับต้นทุนเกี่ยวกับการขายค่ะ
การเป็นผู้ประกอบการนะ
การเป็นผู้ประกอบการใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่คนเรามันไม่ได้เกิดมาแล้วก็ประสบความสำเร็จใช่ไหมการทำงานในนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ลูกมีการเรียนรู้ยังไงใน การทำงานบ้างครับ
ก็มีค่ะ แต่พวกเราแก้ไขจากการปรึกษากันค่ะ ว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงให้ไม่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นอีกค่ะ
แล้วระหว่างการทำงานนี่มันมีความท้อไหมลูก
ก็มีบ้างบางครั้งค่ะ มีบ้างบางครั้ง แต่ว่าก็ไม่ได้ท้อถึงกับขั้นที่เลิกทำค่ะ
อืม
และคิดว่าประสบการณ์จากการทำกิจกรรมครั้งเนี้ย แพทว่าเอาไปต่อยอด
หรือเราไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงเนี่ยอืม
ค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ก็คือ ได้กล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็ได้วิธีการคำนวณในการขายหรือเทคนิคการขาย
อืม อ่า ค่ะ
ว่าเราจะขายยังไงให้มีคนซื้อคนสนใจมากขึ้นค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตในประจำวันได้ค่ะ
จากที่คุยมาตลอดระยะเวลาเนี่ยอาจารย์
อืม
สิ่งที่ผมได้จากเด็กๆนะประเด็นแรกก็คือเรื่องของแผนงาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้เลยว่าในการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องมีแผนงาน นะ ข้อที่สองก็คือเรื่องของความร่วมมือระหว่างกัน
ใช่
พอทำงานรวมกันปั๊บเนี่ยมันก็จะมีเรื่องความเห็นไม่ตรงขัดนู่นขัดนี่อะไรเงี้ยเนี่ยนะ ประเด็นสำคัญในวันนี้เนี่ยคือสองข้อคิดและลงมือทำ ผมชอบมากเลยนะอาจารย์
ผมว่าทุกคนนะพูดคล้ายๆกันคิดลงมือทำ
ประเด็นเนี้ย ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากลงมือทำวางแผนแล้วก็มีความร่วมมือแล้วก็ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของ
ของทีม
น้องๆที่นี่
น้องๆใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณ พี่สมเพียรนะประธานชุมชน
ค่ะ ค่ะ
บางบัว
บางบัวร่วมใจ
ร่วมใจพัฒนา
ร่วมใจพัฒนานะ
พัฒนาใช่
เชิง
ครับผม
ค่ะเชิง
สะพานไม้สอง
เชิงสะพานไม้สองด้วยนะ
สะพานไม้ทองใช่ค่ะ
ครับผม
ครับผม
<chuckles> ใช่
ที่ได้ให้การสนับสนุน
ใช่
ทางพวกเราที่มาผลักดันกิจกรรมอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
นอกจากพี่สมเพียรแล้วก็ยังต้องขอบคุณทุกๆคนในนี้นะครับ
ใช่น้องๆทุกคนเลยครับ
ว่าเป็นส่วนริเริ่มสำคัญที่ทำให้โครงการนี้แม้จะเป็นโครงการเล็กๆแต่อย่างน้อยๆมันก็สร้างประสบการณ์สร้างบทเรียนต่างๆและก็สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ครับผม
ใช่ ใช่
ครับผม
ท่านอาจารย์วรวิทย์มีอะไรเสริมไหมครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่ลงพื้นที่ที่นี่มาเนี่ยนะครับมีความภูมิใจ นะ
ค่ะ
ในความร่วมมือของทางชุมชนก็คือนำโดยท่านประธานพี่สมเพียรเหลือสิริเนี่ยนะครับแล้วก็ทางทีมเยาวชนเนี่ยรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เนี่ยนะร่วมมือเป็นอย่างดีและสิ่งที่สำคัญที่เห็นก็คือเขามีการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองตลอดเลยสิ่งที่ดีคือกระบวนการในการคิดวิเคราะห์แล้วก็การบูรณาการความรู้ความร่วมมือร่วมกันเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตจริงซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้จากงานนี้นะครับความหวังของผมมากที่สุดก็คืออยากได้เยาวชนผู้ประกอบการ100 ล้าน เกิดจากชุมชนนี้สัก7 คนก็คือกลุ่ม
ครับผม
เริ่มต้นเนี่ยแหละครับ
ครับผม สำหรับวันนี้เราก็ขอลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ